ไปมื้ออื่นแหน่เด้อ กราบนมัสการกับปู่ป๊าดบ่เห็นหน้าเห็นตา
หยังไม่ใช่แดงบ่
จ้า
โอ้
จ้า
ยได้ยินเสียงเจ้าก็ดีใจย่ำบัดเดียว
เกิดนะ
โอ้มีแดง
เอาไปมามาได้เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่นี่เนาะค่ะ
มีมีหยังขี่ลงคลิปบ่
สิลงคลิปซะแล้ว
เดี๋ยวเจ้าจะว่าเขาอยู่นี่เด้
ฮะ
บ่ต้องว่าอยู่วัดนี่
จ้าบ่ว่าดอกบ่
เจ้าอัดแล้วบ่
ไม่เอ่ยชื่ออัดแล้วค่ะ
เจ้าสิว่าหลวงปู่หยังหลวงปู่บุญมาบ่
ไม่เอ่ยชื่อ จักชื่อหยังแล้ว แล้วแต่สิปู่สิชื่อหยังแล้ว
เอาปู่บึงกาฬนั่นละอยู่ไกลดอกบ่อยู่อยู่นี่บ่บึงกาฬ
เออ บ่ บ่ว่าก็ได้
บ่
เจ้าพออัดแล้วเจ้าอัดเอ้
ปู่หยัง ปู่หยังก็ได้
อัดแล้วบ่
อัดแล้ว <laughs> เว้าโลดเดี๋ยวจั่งคุยกันทีหลัง อันคือว่าได้ยินนั่นว่าถูกลาวมื้อวานสามตัวบ่ปู่
สามแล้วเนาะเจ้าบ่มาหาข่อย
ป๊าด
ข่อยว่าสิประกาศเชียง
โอ้บ่แม่นเด้อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวส่ง LINE เดี๋ยวเอาเบอร์ LINE ให้
อุ้ยไล่เจ้าอยู่เนี่ย
เอาคือบ่ส่งให้ซั้นคือบ่เห็นจักเที่ย
เห็นจังไหนเมื่อวานนี่ที่
บ่ส่งหากันเลย
ช่วงให้มีแดงบ่เนาะ
บ่ได้ส่งดอกบ่เห็น LINE ปู่จักเที่ยโดนแล้วค่ะ
เจ้าเอาเลขไงมันบ่
มื้อนี้เลขมันออกมื้อนี้บ่เลขลาว
เอาเทิงเลขลาวมื้ออื่นบ่แม่นบ่เทิงเลขใหญ่นั่นแหล้วคันพ้อ
ข่อยว่าสิขออีกคืนนี่ว่า
บ่เออได้ได้ขอแต่เลขใหญ่ซั้นเลขใหญ่ได้แล้วบ่ปู่
ได้
มื้อมื้ออื่นเช้าก็ได้เลขลาวเอาแต่เลขใหญ่ก็ได้เลขลาวให้มั่นใจก่อนเนาะให้ถูกสามตัวนำแหน่นะปู่
เมื่อวานนี่นะบักเก้าแปดเก้า
ไปซื้อเจ็ดสองสองเจ็ดออกสองเก้ายุ่งหลายเนี่ยเนาะ
มีมีแดงช่วงนั่นไปก็
ส่งหยังปู่
ช่วงให้ว่าบ่บ่อวบหลายคือแต่ก่อน
โอ้แต่ก่อนอ้วนหลายบ่
อืม
แม่นบ่ตัวจริงน่ะจ่อยแต่ว่าในกล้องมันใหญ่ซื่อไปมื้อวานนี้บ้านผือเขาเจ้ายังว่าอ้าตัวเจ๊แดงตัวจริงเขาคือ
แม่น
อั่นบ่คือในนั้นว่าซั้น
อืมมีเทิงนุ่งเสื้อแดงมีเทิงบ่นุ่งเสื้อแดงเลย
ค่ะบ่มีหลายลายปู่สี่ลายพู้น
อืมข้อยสิส่งให้เจ้ามึง
ส่งเข้าไปสิถูกเคียงใดบุนี่
นี่เลขลาวมื้อวาน
บ่เออส่งเออส่งข้อมูลไปเบิ่งแหน่แล้วมื้ออื่นเช้าจั่งส่งเลขลาว
ส่งไปแล้ว
อั่นไปให้ใหม่
เนี่ยข้อยไปกวดอยู่ตะปูเนี่ยเพิ่นได้เรียกตุนที่ได้บุ
อ๋อภูมิดีเนาะ
เลยมาให้ข้อย
ภูมิดี
เป็นเจ๊แดงเจ๊แดง
ส่งเข้าไป LINE เสื้อสีมันสิมีสีชมพู สีเขียว
อยู่นำข้อยมีแต่เสื้อสีแดงกับเสื้อสีอั่น เจ๊แดงเจ๊แดงนี่เด้กับทายอยู่หูเฮียนเสียสีขาว
มันก็มีเจ๊แดงเบิดทุก อั่น คลิปล่ะปู่
ลางรูปมันคือผู้สาวส่ำน้อยนี่เด้
ก็รูปนั่นล่ะ <laughs> กล้องมันพาสวย
อืม
กล้องมันงาม
เจ้าสิเขียน
เออเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วปู่
เออ
LINE นี้ล่ะ
แสดงว่าลายเสียขาว
ถูกนี่
ถ้าไม่เจ้าถือแล้วเนี่ยเก้าเก้าแปด
โอ้ย แม่นว่าเก้าเก้าแปด ถูกโต๊ดก็ยังดี ร้อยหนึ่งมันได้ตั้งร้อยยี่สิบห้าบาท
เจ้าสิเอาลงเจ้าบ่เขียนบ่
ฮะ
เขียนบ่เลือกไง
เลขใหญ่ เดี๋ยวไปเขียนอยู่บ้านก็ได้ บอกบอกเป็นค่ะ
จังบ่เอาเนาะ
ไปเขียนอยู่บ้านให้เพิ่นเบิ่งก็ได้ ก็บอกเอา เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลก์กดแชร์ค่ะท่านผู้ชม มาหวยนำปู่ ปู่เพิ่นกำลังนั่งอยู่
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
ข้างล่างเอาสามศูนย์
เก้าเจ็ดกับหกเจ็ด สามศูนย์
กับหกศูนย์เอาอย่างละสองหางเลย
หกศูนย์บ่ปู่
เออแต่ว่าข้างบนซ้ำหางเดียวละเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกัน
เก้าหกเจ็ด เอาสามหก ปู่ สามเก้าเจ็ดบ่
อืม
กับสามหกเจ็ด
เออ
อ๋อ เลขตัวเดียวเนาะ
อืม
สามหลักร้อย เจ็ดหลักท้าย
เจ้าคันเห็นกับข่อยเจ้ามักโชคเลยไม่ใช่แดง
สาธุค่ะปู่
เจ้าเจ้ามันดวงแบบว่า
สามศูนย์กับหกศูนย์ล่าง
สมพงษ์กันมีโชคเห็นบ่งวดเจ้าไปหาข่อยให้เจ้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ้าเจ็ดห้าเจ็ดเจ้าก็ยังได้ทุนอยู่
เออ แม่นอยู่
เจ้ามันซื้อเลขสลากอันนี้โตโตเด่นมันหกศูนย์เด้อข้างล่าง
ค่ะ
เขามันเหี่ยลง
อ๋อ
เขามันเหี่ยลงแล้วบัดนี้อันบนเด่นนี่มันเขาเจ้ากองเขาเก้าก็เลยเอาเก้าเจ็ดหกเก้าเจ็ดโอ้สามสามเก้าเจ็ดหกเก้าเจ็ดข้างล่างสามศูนย์กับหกศูนย์นี่วงกลมหกศูนย์
อืม สามศูนย์กับหกศูนย์ข้างล่าง
เอาโลดหลวงปู่ใดก็เอาโลด
ไอ้ ตอน ตอนนั้นถูกสามตัวบ่ปู่ ตอนบ่าวเฒ่าไปเอา
อืม
แม่นบ่
เนี่ย ปีกายนี่ออกพรรษาของข่อยศูนย์เก้าเจ็ดเด้ข้างล่างเก้าหนึ่งถือเป้นเด้ทั้งบนทั้งล่างก็รับกฐิน
เนาะ ถึกถึงบนบนทั้งล่างเทิงละสามตัว
นี่ปีนี้ข่อยรับกฐินแล้วนี่เรียกข่อยเข้าแต่มือรับกฐินเลยเลขลาวเพราะว่าในพรรษาเลขข่อยสิบ่ค่อยเข้าปานใด
อ๋อ อ๋อค่ะมีแต่เลขนิมิตเลข นั่งทั้งนั้น
เออมันสิเลขนิมิตคันมันสิมาข่อยนั่งแม่นข่อยนั่งสูบยาอยู่ก็ซ่างข่อยหลับตามันมาโลด
อืม
ตาก็
นี่แหละเลขโชคเลขลาภบ่คือเลขคำนวณ คำนวณสิบอาจารย์ เขาใครเข้าเลยว่าหั้น
เลขนิมิตเลขเทวดาเด้
เลขเทวดา
เลขคำนวณนี่จักมันสิมาบ่มาเนาะตั้งว่าหลายตัว
ไผมีบุญก็ได้นะเลขคำนวณนี่เนาะ
เออ อืม
โอ๊ยเลขเลขอั่น นั่งนี่เนาะ
เลขคำนวณนี่มันหลายตัวแต่ว่ามันก็เข้าอยู่มันหลายตัวเด้เจ้าว่าเราสิจับใส่ตัวใด
เลขเทวดา ค่ะ
แต่ว่าเลขนิมิตนี่เทวดาให้หรือเจ้าที่เพิ่นให้เราเด้เพิ่นเห็นเราเฮ็ดคุณงามความดีปัดกวาดหรือว่าเราไปเว้ามื้อนี้ข้อยไปนั่งอยู่ธาตุนี่ยายหัวงอกๆขาวๆดอก
อ๋อ ค่ะ
อืม
ข้อยไปนั่งอยู่แจ
หญ้า หญ้าผู้ขาที่หัวงอกขาวขาวอะ
เออ
แม่น <laughs>
เราบ่เฮ็ดหน้าเป็นตาย้านคือข้อยเด้
เทิงย่าเทิงยายล่ะมั้ง
อันหน้าเราแถวนี้อยากเหี่ยวจักหน่อยหรอก
อืม
แต่ไม่ข้อยเคลิ้มเนาะข้อยว่าข้อยเคลิ้ม บัดนี้ข้อยเลยลุกขึ้นนั่ง ลุกขึ้นนั่งแล้วก็นอนอีกนอนนอนที่สมาธิ แม่ยายนี่มาหาดูแท้ว่ะ
อยู่วัดป่าพู้นมีบ่ปู่ วัดปู่หาปู่เฮิมพู้น มีบ่
มีมีหยัง
มีผีบ่
โอ้ยมีเลยเนาะ
ป่าช้าคักคักติ
หน้าเป็นตาย้านอยู่แล้วเนาะ
บ่
หน้าคือลิง
ป่าช้าคักคักบ่
แต่ว่าคัน คันปู่บ้าน คันเพิ่นมานี่เพิ่นสิมาแปลกแปลกเดะ เพิ่นมา คันคนมาแปลกแปลก
อืม
พระมาแปลกแปลก เลาสิเลาสิบอกเลข
ตาทำให้ไข่นี่อยู่นั่น
ปู่บ้านเรานี่
อืม ขอปู่บ้านเรานี่ตั่วปู่
ข้อยไปกวดอยู่เด้
อือแม่นเดะบ่
หม้องศาลาพวกเจ้าประชุมข้อยไปปัดไปกวาดสองมื้อ
อ๋อสาธุค่ะปู่
บัดนี้ข้อยก็ไปเว้า เพิ่นอยู่นั่นเด้อยู่ตะปูนั่นเพิ่นเฮ็ดใหม่
อ๋อ สาธุค่ะ
ข้อยบ่บ่ไปอยู่โยนข้อยย้านเด็กน้อยมันโตนลงเหยียบกันตายข้อยย้านข้อยยาก
ปู่อย่าไปอย่าไปง่ายเด้อ คันสิไปจำพรร อั่นเข้าพรรษาจั่งไปจำหม้องใหม่คันสิจำหรือสิจำอยู่นี่
มันก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นโทรมาเนาะว่าเพิ่นตัดหญ้าอ้อมศาลาไว้แล้ว
อ๋อ
คันข้อยไปพุ่นข้อยขึ้นไปหาพระมาแทน
อ๋อ
ให้เพิ่นอยู่นั่น
ค่ะ
อยู่ศรีเชียงใหม่พุ่นเด้
ไปอยู่ไกลแท้
ถ้าบ่ศรีเชียงใหม่
เอาท่านผู้ชมเจ๊แดงก็สิเขียนตัวเลขให้เนาะแต่จำบ่ได้ เดี๋ยวกลับเมียบ้านฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรข้างในหน้าจอกำลังลดราคาอยู่ที่ พันสองร้อย ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเจ๊แดงเขียนให้เนาะค่ะเนาะ
แววไว้ใสส่องอย่าได้มองหมุนเศร้าให้ขาวแจ้งดอกแก้มใส ก็สองนั้นเจ้าอย่าได้ต้อยต่ำตกทุกข์ให้สนุกทั้งกายให้สบายทั้งใจให้ผ่องใสรอกในเนื้อ ข้อสามนั้นให้เจ้าอายุยืนมันร้อยปีข้ามดวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงขอให้มาช่วยอยู่สู้เจ้าผู้สุคน ข้อสี่นั้นขอให้บุญกอดเดียวก็เกี่ยวพันธนัง ให้เจ้ามีกำลังแข็งแรงให้มีแห้งหลายหลายดังพญาดอกสารสร้าง คือจังพรนางลาวิสาขาดอกน้อยนอปากว่าพรดอกสีขอพระขออ้าง ว่าทรงถึงนั้นดอกนาสัตตาโย เสียงบ่ดีจะเป็นเนียนใครอยู่
เฒ่าแล้วเนาะ
<laughs> นี่เท่าแล้ว
หกสิบกว่า
แต่ว่านี่ก็ยังเสียงดีอยู่เดะปู่
สิเจ็ดสิบแล้วบ่โอ้หก
ว่าจะให้พรเพิ่นแล้วก็สิปล่อยเลขเล่าสนิทเมื่อวาน
หกสิบเจ็ดหกสิบแปด
แต่ว่าผู้ ผู้มาอยู่บ้านสามเภาน่ะข้อยถามว่า เจ้ารู้จักปู่บ่อยู่ดอนหน้ามันข้อยไป